สบายดีสบายดีเพื่อนพี่น้องปองปายเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องมาแกงปลาไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง แกงปลาลูกอันไหนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาขาแล้วเนาะนี่ปลาในหม้อนี่พี่น้อง ไปสวิงกันเนาะ ปลาดุก บัดนี้เฮาก็สิมาซอยปลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮาขาปลาแล้วนะพี่น้อง ตัวปลาดุกเนี่ย นี่เนาะพี่น้อง เราก็ใส่ขี้มันก่อนนะพี่น้องเราสิมากบปลาแล้วเว้ย อืม ตอนนี้เราก็ซอยปลาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้เราก็สิมาตำเจียวพริกใช่เนาะพี่น้อง ตำพริกใช่เลยเนาะพริกดิบเนาะพี่น้อง ใส่แกงเลยเราก็ใส่สมลงไปเลยเนาะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เพื่อให้อะตำง่ายเนาะ ตำน้ำพริกใส่แกงเลยเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็หม้อข้างๆนี่เนาะข้างดังเขานี่ ตำพริกแล้วเราก็ใส่เลยเนาะพี่น้อง ใส่ลงไปในหม้อแกงเลยเนาะ
อืมเปื่อยพวกน้องนี่เอาใจก็ได้
นี่ก็เป็นหมักบวบเนาะพี่น้อง หมักบวบที่เราผ่าเนี่ยเอาใส่เลยเนาะ
อืมเปื่อยดีได้คักเด้ อืมเหม็นความค้ำอัน โอ้คักอันน้องบ่เป็นจะเลือก
ใส่หมักบวบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกะ สิมาใส่แป้งนัวนะพี่น้อง นัวลงไปเลย เจ้าหูใหญ่เฮ็ด นัว ใส่นัวลงไปใส่เกลือนะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป แล้วก็ปลาแหละนะพี่น้องบกปลาเดะ ปลาเดะหรือปลาล่าแหละ ใส่ลงไปได้แล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นผักบัวนะพี่น้องเลย นี่เนาะผักบัวพี่น้องนี่เนาะ อ่า อย่างงามอยู่เนาะพี่น้อง ผักบัวหรือว่าต้นหอมมาเนี่ยเอาใบมาเนาะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย นี่สิบ้านหักเครื่องเนาะพี่น้อง เอากระหักเครื่องลงไปสิเดี๋ยวพี่น้องผึกลงใส่หม้อด้วยเนาะ หม้อตัวนี้กำลังฟดคักเนาะพี่น้อง ใช้ผักบัวหลายเนาะพี่น้องมันแกงปลา แกงปลาดุก ใส่ลงไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เตากระลูกไปเลย เอาตัวไม้ก็ยังไม่เตาขึ้นมาเตา ดูบ่ได้ได้ มันบุ่มลงนี่ กลางหดเข่ากลางฮอกข้างข้างนี้แห้งเขาแห้งเขาจับ
แน่กูเห็ดอันเช้านี่เดี๋ยวลวกตัวใดเงิน
เอาตัวไม้
เอาตัวนั้นได้มันหักโบคักนะ ใช้พื้นบ่ได้
จังว่าอันนี้
มันนี่แย่ใช่รถ
เตากระลุไปเลย
มักไปซื้อแย่พื้นมาใส่สบาย ก็ไปซื้อแบบ ซื้อใหม่
ตัวนี้ก็เล่าให้มันผดนะพี่น้อง เจ้านางใส่ผักตูลงไปด้วย นี่ผักตูนะพี่น้องเลย ผักตูแต่ว่ามันมันแห้งมันหาวบ่ได้เนาะพี่น้อง แต่ก็หอมอยู่นะพี่น้องให้ใส่ลงไปด้วยเนาะ เพิ่มความหอมจักหน่อยเนาะ ซีมมันก่อนนะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแหลกอีกจังหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าทำไมปรุงเนาะ แซ่บจักนัวนะ ลูกไปกิน โอเคเนาะพ่อพี่น้องแกงปลาเขาก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องใส่ผักบัว หรือว่าต้นหอมเลยเนาะพี่น้องเนาะหลายๆนี่ผ่านปลา หกพันเนาะพี่น้องมาเด้อพ่อพี่น้องมากินน้ำกันเนาะแซ่บมันฮ้อนเลยเนาะ แก้ไปทีร้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเด้อเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีพ่อพี่น้องกินแกงปลากันเนาะพี่น้อง